รัน นิรันดร์จินดานาคว่าที่ผู้สมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพรรคประชาชนนำเสนอวิสัยทัศน์อบจ.ประชาชนดูแลทุกคนทั่วถึงเท่าเทียมโปร่งใสฉับไวรับใช้ประชาชนนำเสนอนโยบายที่พร้อมทำทันทีเพื่อคนสงขลาทั้ง 5 ด้าน 1. เดินทางสะดวกปลอดภัยประหยัดเวลาด้วยการรู้จุดรอรถรู้เส้นทางและรู้เวลาเดินทางด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำได้จริงภายใน 4 ปี 2. สร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยสมองดีร่างกายดีมีอนาคตไกลทั้งในเด็กเล็กเด็กโตและทุกช่วงวัย 3. สุขภาพดีทั้งกายใจด้วย PCU ก้าวหน้าแพทย์ทางไกลผู้สูงวัยติดสังคม 4. สาธารณูปโภคเพื่อทุกคนด้วยน้ำประปาดื่มได้สมาร์ทมิเตอร์ 5. สิ่งแวดล้อมยั่งยืนด้วยการยกเลิกงบทำลายระบบนิเวศเป็นอบจ.ต้นแบบแยกขยะต้นทางเป็นอปท.ต้นแบบแยกขยะต้นทาง 1. กุมภาพันธ์ 2568 เลือกรันทำทันทีด้วยทีมบริหารคุณภาพประกอบด้วยนายนิรันดร์จินดานาคเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาวสธนทรแก้วนุรักษ์เป็นรองนายกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทันตแพทย์ประกาศสว่างโชติเป็นรองนายกนายสามารถเหมันเป็นรองนายกนายจรัญอรุณพันธ์เป็นที่ปรึกษานายกดร.ถมบุญธรรมเป็นที่ปรึกษานายกว่าที่ร้อยเอกนวกันอุบลเป็นเลขานุการนายกและนางสาวชนนิการอนุรักษ์เป็นเลขานุการนายกอบจ.สงขลาโปร่งใสฉับไวรับใช้ประชาชนเลือกรันนิรันดร์จินดานาคเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เลือกนายกอบจ.สงขลาและสอบจ.สงขลาทุกเขตเลือกพรรคประชาชนยกทีม สวัสดีครับผมนายอานนท์อัดพลธนนินทันเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขต 7 อำเภอหาดใหญ่พรรคประชาชนครับพื้นที่เขต 7 ประกอบด้วยเทศบาลตำบลน้ำน้อยเทศบาลตำบลคูเต่าตำบลท่าข้ามและเทศบาลเมืองคลองแหเฉพาะหมู่ที่ 11 นะครับวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าคูหาเลือกตั้งนายกอบจ.
และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครั้งใหม่ครับอนนท์อาจพลธนนินทันขอเสนอตัวต่อพ่อแม่พี่น้องเป็นสอบจ.เขต 7 อำเภอหาดใหญ่ผมเองเป็นนักธุรกิจที่พี่น้องประชาชนรู้จักดีในนามเจ้าของร้านธนโชติหินอ่อนหินแกรนิตทำธุรกิจอยู่กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและในพื้นที่ทั่วภาคใต้มาเป็นระยะเวลากว่า 30 ปีผมจึงได้รับทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องจังหวัดสงขลาด้วยจิตอาสาวันนี้ผมจึงขออาสาเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ผมจะยึดมั่นในการทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้เป็นเป้าหมายหลักในการทำงานของผมผมขอโอกาสขอคะแนนเสียงจากทุกคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่เขต 7 โปรดเลือกผมไปเป็นปากเป็นเสียงในสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาทุกคะแนนเสียงของท่านคือพลังสำคัญที่จะผลักดันอำเภอหาดใหญ่ให้ก้าวไปข้างหน้าขอความไว้วางใจให้ผมได้เป็นตัวแทนของท่านและมอบโอกาสให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงเพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีกว่าของชาวหาดใหญ่ผมเปลี่ยนประชาชนเปลี่ยนหาดใหญ่เปลี่ยน 1 กุมภาเข้าคูหาเลือกนายอนนท์อาจพลธนนินทันเป็นสอบจ.เขต 7 อำเภอหาดใหญ่พรรคประชาชน
ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึก